สวัสดีครับมิตรรักแฟนหมัดมวยชาวนะนะนะไทยแลนด์ที่เคารพรักทุกคนถ้าคุณชอบมวยเราคือพวกกันอัปเดตข่าวสารวงการกำปั้นโลกด้วยกันกับผมเช่นเคยนะครับหำใหญ่อนาคอนดาแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยามาแล้วนะ ไอ้นี่มาอีกแล้วลามกจกกระเปดวนเวียนอยู่กับหำใหญ่หำเล็กนี่แหละนะฮะเอ้าลามกจกกระเปดอะไรเราปะโทก็คนอีสานเขาก็เรียกกันแบบนี้ผมมีพี่น้องสองคนนะมีน้องชายคนหนึ่งพี่คนโตก็หำใหญ่น้องคนเล็กก็หำน้อยอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหม <laughs> นาโอยะอิโนเอะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกำลังมีคิวที่จะชกแล้วก็อยู่ในความสนใจของแฟนหมัดมวยชาวไทยของเราใช่ไหมฮะ ข่าวดีด้วยฮะเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับแฟนมวยชาวไทยของเราจะได้ดูแบบชัดๆแล้วก็ฟรีๆด้วยไม่ต้องไปหาช่องทางธรรมชาติมวยเนี่ยกำหนดต่อยกันวันที่25กรกฎาคมนี้พอมีมวยโลกนัดสำคัญเมื่อไหร่ณปัจจุบันนี้ต้องฝากความหวังไว้กับช่องนี้เขาแหละครับ PPTV HD ช่อง36และแล้ววันนี้เขาก็มีข่าวประกาศให้แฟนมวยชาวไทยของเราได้เฮกัน จริงๆแล้วที่แฟนมวยชาวไทยสนใจเนี่ยไม่ได้สนใจว่ามีแชมป์โลกกี่สถาบันอะไรหรอกเขาอยากดูนาโอยะอิโนเอะหลายคนก็เอาใจช่วยว่านักมวยญี่ปุ่นคนนี้เป็นเอเชียด้วยกันแล้วเขาก็เก่งจริงด้วยหลายๆคนก็เอาใจแช่งเพราะว่าโอ้ไม่ชอบเลยมวยญี่ปุ่นเก่งแต่ในบ้านอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับต้องยอมรับว่าไฟนี้เป็นไฟที่ยิ่งใหญ่สำหรับนาโอยะอิโนเอะยอดนักมวยต้องบอกว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งของญี่ปุ่นณปัจจุบันนี้นะครับนอกจากนี้ก็ยังเป็นอดีตแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทพิกัดรุ่นที่แล้วของเขานะครับ118ปอนด์เนี่ยถึง4สถาบันด้วยกันเป็นแชมป์ WBC Super World ของ WBA IBF แล้วก็ WBO ไฟนี้เป็นการประเดิม เลื่อนพิกัดรุ่นขึ้นมา122ปอนด์เลื่อนปุ๊บชิงปั๊บจริงๆน่าจะต้องชกกันไปแล้วแต่ว่าบังเอิญว่านาโอยะอิโนเอะเนี่ยมีอาการบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมก็เลยต้องเลื่อนไฟนี้ออกมาก่อนพอเลื่อนออกมาไฟระทึกใจก็ไม่นานเกินรอนี่นะฮะวันอังคารที่25กรกฎาคมนี้ก็จะถึงแล้วถ่ายทอดสดให้แฟนมวยชาวไทยได้ชมกันนะฮะสำหรับ PPTV HD ช่อง36ถ่ายสดกัน3ชั่วโมงเต็มเลยตั้งแต่ 15:30 น.เป็นต้นไปนะครับไปจนถึงนู่นเลยฮะ 6:30 น.ยิงสัญญาณสดๆจากอาริอาเกะอารีนานครโตเกียวประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว เอาละเรารู้แล้วว่าอิโนเอะจะชก แล้วก็ชกวันไหนเวลาเท่าไหร่มีถ่ายทอดสดให้เราได้ดูกันด้วยแต่ว่าเราก็มาฟังข้อมูลกันนิดนึงเพื่อให้เราเนี่ยได้ดูมวยสนุกขึ้นนะครับคู่ชกของเขาเป็นใครร้ายกาจขนาดไหนหลายๆคนผมว่าก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วล่ะนะครับถ้าเกิดติดตามมวยโลกกันแต่ว่าถ้าเกิดใครเพิ่งเข้าสู่วงการมวยโลกมาอัปเดตไปพร้อมๆกันเลยกันแล้วกันนะครับต้องบอกว่าเป็นบทพิสูจน์อีกบทหนึ่งของเจ้ามอนสเตอร์นาโอยะอิโนเอะนะครับที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะเป็นแชมป์โลกมาแล้วหลายรุ่นโดยเฉพาะรุ่นล่าสุดก่อนที่จะเลื่อนพิกัดรุ่นขึ้นมา122ปอนด์เนี่ยเป็นแชมป์โลก4สถาบันหรือ Undisputed World Champion นั่นเองนะครับก็เป็นแชมป์โลกครบทั้ง4สถาบันเพียงหนึ่งเดียวหลังจากนั้นก็สละแชมป์โลกทั้งหมดทิ้งไปเลย เลื่อนพิกัดรุ่นขึ้นมา122ปอนด์ แล้วก็ได้ท้าชิงเลยนะครับกับนี่นะฮะเจ้าของแชมป์เจ้าของฉายาคูบอยสตีเฟนฟูลตัน แชมป์โลกพิกัด122ปอนด์คนปัจจุบันนะครับ2สถาบัน WBC WBO ในรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทเจ้าของสถิติไม่เคยแพ้ใครเช่นเดียวกันชก21ไฟต์ก็ชนะมันทั้ง21ไฟต์รวดน็อก8ไฟต์เป็นมวยสไตล์ออร์โธดอกเป็นมวยถนัดขวานั่นเองนะครับชั้นเชิงเป็นมวยอเมริกันสไตล์ลูกเล่นแพรวๆเข้าออกเร็วป้องกันตัวดีต่อยแม่นนี่นะฮะแถมช่วงชกก็ยังยาวกว่าอีกด้วยก็ต้องเป็นบทพิสูจน์ของฟุลตันด้วยเช่นเดียวกันล่ะในเมื่อเขาต้องเดินทางมาชกในบ้านในถิ่นของ The Monster นาโอยะ อิโนเอะสำหรับสถิติของ The Monster นาโอยะ อิโนเอะผู้ที่เพิ่งเลื่อนพิกัดรุ่นมา122ปอนด์แล้วก็เป็นการชกในพิกัดนี้ไฟแรกเนี่ยนะครับมีสถิติการชกทั้งหมดชนะ24ครั้งรวดน็อก21ครั้ง พลังกำปั้นเนี่ยถือว่าโอ้โหอยู่ในเกณฑ์หนักเลยทีเดียวนะครับจากสถิติทั้งหมดมีแค่3ไฟต์เท่านั้นเองที่เขาปิดบัญชีคู่ชกไม่ได้เป็นมวยที่มีความรวดเร็วตัดลำตัวได้ดีต่อยแม่นต่อยเจ็บนะฮะนักชกรายนี้นี่แหละครับก็ย้ำกับแฟนมวยกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้คุณเนี่ยไม่พลาดชมการถ่ายทอดจะมีขึ้นสำหรับมวยบิ๊กไฟท์ชิงแชมป์โลก2สถาบันนาโอยะ อิโนเอะชิงแชมป์โลกสตีเฟนฟูลตันนะครับวันอังคารที่25กรกฎาคมนี้ตั้งแต่เวลา 15:30 น.เป็นต้นไปนะครับเปิด PPTV HD ช่อง 36 รอชมการถ่ายทอดสดได้ฟรีๆกันเลยนะครับหรือว่าใครสะดวกจะไปชมทางเว็บไซต์ก็ได้เช่นเดียวกันครับที่ www.pptvhd36.com หรือจะเป็นทาง YouTube ก็ได้ PPTV HD 36